โอเคนะครับก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่ผมสกาวกับเกม Pine ใน ในตอนที่ เก้าจุดห้า นะครับ ตอนนี้ก็จะไปอย่างรวดเร็วนะครับ เพราะว่าตอนที่อัดเนี่ย เอ่อเสียงหายนะถือว่าสุดยอดจริงผมเสือกไปปิดไมค์ตอนที่อัด ก็เลยต้องมาอัดเสียงใส่อย่างนี้ครับก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็คือจากตอนที่แล้วเนี่ยที่เราแพ้ไปใช่ไหมแล้วเราก็ คือตั้งแต่ตอนที่เราแพ้อะประชากรของพวกจระเข้มันเหลือน้อยลงแล้วเว้ยเออ แต่ตอนนั้นน่ะพวกฟรีเซลมันก็ทรัพยากรน้อยเหมือนกันผมเลยไปฟาร์มนอกรอบนะครับ แล้วเราในผมฟาร์มเนี่ย ไอ้พวกนกเว้ย มันมาบุกแล้วมันก็ฆ่าไอ้ตัวหัวหน้าใช่ไหมแล้วมันก็ยึดของ ซึ่งไอ้ตอนที่นกมาตีนะครับมันเหลือไอ้สมาชิกอยู่สองตัวนะครับก็คือ มันจะตัวนึงจะเป็นราชาส่วนอีกตัวนึงก็จะเป็นบริวารนะครับ ซึ่งการยึดครองของเกมเนี่ยนะครับ ก็คือเมื่อราชาตายและลูกน้องตายหมดอาณาจักรจะโล่งแบบนี้ครับจะโล่งเตียนหายหมดเลยครับ แล้วก็รอจนกว่าจะมีเอ่อเผ่าไหนเผ่าหนึ่งเนี่ยแหละมายึดต่อนะครับอ่าเดี๋ยวทุกคนดูต่อนะครับ ก็เสร็จปุ๊บอ่าปุ๊บ แล้วจะมีตัวหนึ่งครับผมมาขึ้นไปนั่งแท่นแทนเว้ย โอ้โหควันควันควัน ซึ่ง โอเคเราไม่เห็นนะแต่ว่าจะมีตัวหนึ่งหนึ่งในเนี้ยหนึ่งในพวกจิ้งจอกพวกเนี้ยที่มามาเนี่ย เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยเนี่ยจะขึ้นมานั่งแทนเว้ยฟุบอ่า มันจะระบบจะเป็นอย่างนี้เว้ย คงคงเออคงคงจะเข้าใจใช่ไหม แล้วจากนั้นปุ๊บอาณาจักรก็จะเริ่ม เอ่ออะไรอะ ก่อตัวแล้วก็สร้างสร้างเซิ่งๆนะฮะ ต่อไปก็มาคุยกับสนักกี้นะครับ โอเคเนาะ ก็คุยถึงบททดสอบต่างๆแล้วก็จะไปหาเออ ลุงหมีนะครับลุงหมี โอเคเนาะโอเคนะครับหลังจากที่เราวาร์ปมาถึงที่นี่นะครับเราก็ต้องมาหากับ ต้องมาหากับต้องมาคุยกับลุงหมีเว้ยเออเพื่อรับ quest ต่อนะครับ เขาก็จะเออพูดต่างๆนานาว่าเกี่ยวกับสงครามการอาณาจักรอะไรประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้ โอเคนะครับหลังจากนั้นเราก็ต้องขึ้นมาข้างบนนะครับข้างบน ตรงเอ่อปากัวไอ้พวกบททดสอบเนี่ยนะครับเพื่อขึ้นไป บนจุดสูงสุดเว้ยเนี่ยข้างบนเนี่ยนะครับข้างบนสูงสุดเลยนะครับคือมันตลกมากเลยรู้ไหม มันตลกตอนที่ว่ากูอ่ะจะต้องปากัวไอ้พวกเนี้ย ไปอีกรอบหนึ่งเว้ย เออ จะต้องปากัวพวกเนี้ยจะต้องปีนจะต้องผ่านบททดสอบอะไปรอบหนึ่งเว้ยจะต้องขึ้นไปคุยกับมันอีกรอบหนึ่ง นะครับ นี่ก็จะเป็นการเอ่อ สอนนะครับว่าซีนต่างๆกระโดดหยองแหยงอะไรครับ เนาะ แล้วต่อไปครับผมนะคือตอนแรกกูไม่รู้เว้ยว่ามันจะจับเวลาด้วยเออกูก็เลยเดินชิวๆเดินไปเลยนะครับเพราะนึงเอาเว้ย ไอ้หลอดสีแดงนี่มันจับเวลาแน่ๆนะครับ ก็เลยต้องเร่ง speed นิดนึงแต่ว่า มันก็ไม่ได้ลำบากกว่าแรงอะไรนะเพราะผมก็เล่นตรงนี้มาประมาณรอบสองรอบแล้วก็ ก็สบาย easy easy อยู่นะครับ เนาะ ไป นะครับ ต่อไปเราก็ได้คุยกับเอ่อลุงหมีรับ quest เสร็จปุ๊บเราก็คุยกับเอ่อสนัฟกี้ แล้วเขาก็จะพูดว่าเออดีๆด้วยนะแล้วก็แล้วก็แล้วก็จะประมาณแบบว่ารับเรา ให้อยู่ในเผ่าแบบแท้จริงนะฮะก็คือแบบเราไม่ได้เป็นพันธมิตรแล้วนะเราเป็นส่วนหนึ่งของเผ่าแล้วนะครับประมาณนั้นเนาะประมาณนั้นนะครับ ประมาณนั้นนะครับก็ คลิปเสียงกับเอ่อคลิปที่ให้ดูเนี่ยอาจจะไม่ตรงกันนะครับต้องขออภัยจริงๆด้วยนะครับเอาว่าสำหรับคลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วกันครับเจอกันใหม่ตอนหน้าสำหรับตอนนี้ไปแล้วครับผมบ๊ายบาย จ้ะ โอเคนะครับก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่ผมสกาวกับเกม Pine ใน ในตอนที่ เก้าจุดห้า นะครับตอนนี้ก็จะไปอย่างรวดเร็วนะครับเพราะว่าตอนที่อัดเนี่ย เอ่อเสียงหายนะถือว่าสุดยอดจริงผมเสือกไปปิดไมค์ตอนที่อัด ก็เลยต้องมาอัดเสียงก็ใส่อย่างนี้ครับก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็คือจากตอนที่แล้วเนี่ยที่เราแพ้ไปใช่ไหมแล้วเราก็ คือตั้งแต่ตอนที่เราแพ้อะประชากรของพวกจระเข้มันเหลือน้อยลงแล้วเว้ยเออแต่ตอนนั้นน่ะพวกฟรีเซลมันก็ทรัพยากรน้อยเหมือนกันผมเลยไปฟาร์มนอกรอบนะครับ แล้วเราในผมฟาร์มเนี่ย ไอ้พวกนกเว้ย มันมาบุกแล้วมันก็ฆ่าไอ้ตัวหัวหน้าใช่ไหมแล้วมันก็ยึดของซึ่งไอ้ตอนที่นกมาตีนะครับมันเหลือไอ้สมาชิกอยู่สองตัว นะครับก็คือ มันจะตัวนึงจะเป็นราชาส่วนอีกตัวนึงก็จะเป็นบริวารนะครับ ซึ่งการยึดครองของเกมเนี่ยนะครับ ก็คือเมื่อราชาตายและลูกน้องตายหมดอาณาจักรจะโล่งแบบนี้ครับจะโล่งเตียนหายหมดเลยครับ แล้วก็รอจนกว่าจะมีเอ่อเผ่าไหนเผ่าหนึ่งเนี่ยแหละมายึดต่อนะครับอ่าเดี๋ยวทุกคนดูต่อนะครับก็เสร็จปุ๊บอ่าปุ๊บ แล้วจะมีตัวหนึ่งครับผมมาขึ้นไปนั่งแท่นแทนเว้ย โอ้โหควันควันควัน ซึ่ง โอเคเราไม่เห็นนะแต่ว่าจะมีตัวหนึ่งหนึ่งในเนี้ยหนึ่งในพวกจิ้งจอกพวกเนี้ยที่มามาเนี่ย เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยจะขึ้นมานั่งแทนเว้ยฟุ๊บอ่า มันจะระบบจะเป็นอย่างนี้เว้ย คงคงเออคงคงจะเข้าใจใช่ไหม แล้วจากนั้นปุ๊บอาณาจักรก็จะเริ่ม เอ่ออะไรอะ ก่อตัวแล้วก็สร้างสร้างเซิ่งๆนะฮะ ต่อไปก็มาคุยกับสนักกี้นะครับ โอเคเนาะ ก็คุยถึงบททดสอบต่างๆแล้วก็จะไปหาเออ ลุงหมีนะครับลุงหมี โอเคเนาะ โอเคนะครับ หลังจากที่เราวาร์ปมาถึงที่นี่นะครับ เราก็ต้องมาหากับ ต้องมาหากับ ต้องมาคุยกับลุงหมีเว้ย เออ เพื่อรับ quest ต่อนะครับ เขาก็จะ เอ่อ พูดต่างๆนานาว่าเกี่ยวกับสงครามการอาณาจักรอะไรประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะ ประมาณนี้ โอเคนะครับ หลังจากนั้นเราก็ต้องขึ้นมาข้างบนนะครับ ข้างบน ตรง เอ่อ ปากัวไอ้พวกบททดสอบเนี่ยนะครับ เพื่อขึ้นไป บนจุดสูงสุดเว้ย เนี่ย ข้างบนเนี่ยนะครับ ข้างบนสูงสุดเลยนะครับ ขึ้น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 ทุย คือมันตลกมากนะรู้ไหม คือมันตลกมากเลยรู้ไหม มันตลกตอนที่ว่ากูอ่ะจะต้องปากัวไอ้พวกเนี้ย ไปอีกรอบหนึ่งเว้ย เออ จะต้องปากัวพวกเนี้ย จะต้องปีน จะต้องผ่านบททดสอบอะไปรอบหนึ่งเว้ย เพื่ออะไร เพื่อที่กู จะต้องขึ้นไปคุยกับมันอีกรอบหนึ่ง นะครับ นี่ก็จะเป็นการเอ่อ สอนนะครับว่าซีนต่างๆกระโดดหยองแหยงอะไรครับ เนาะ แล้วต่อไปครับผมนะ คือตอนแรกกูไม่รู้เว้ยว่ามันจะจับเวลาด้วย เออ กูก็เลยเดินชิวๆเดินไปเลยนะครับ เพราะนึงเอาเว้ย ไอ้หลอดสีแดงนี่มันจับเวลาแน่ๆนะครับ ก็เลยต้องเร่ง speed นิดนึง แต่ว่ามันก็ไม่ได้ลำบากกว่าแรงอะไรนะ เพราะผมก็เล่นตรงนี้มาประมาณรอบสองรอบแล้วก็ ก็สบาย easy easy อยู่นะครับ เนาะ ไป นะครับ ต่อไปเราก็ได้คุยกับเอ่อลูกหมีรับ quest เสร็จปุ๊บเราก็คุยกับเอ่อสนัฟกี้ แล้วเขาก็จะพูดว่าเออดีๆด้วยนะแล้วก็แล้วก็แล้วก็จะประมาณแบบว่ารับเรา ให้อยู่ในเผ่าแบบแท้จริงนะฮะก็คือแบบเราไม่ได้เป็นพันธมิตรแล้วนะเราเป็นส่วนหนึ่งของเผ่าแล้วนะครับประมาณนั้นเนาะประมาณนั้นนะครับ ประมาณนั้นนะครับก็ คลิปเสียงกับเอ่อคลิปที่ให้ดูเนี่ยอาจจะไม่ตรงกันนะครับต้องขออภัยจริงๆด้วยนะครับเอาว่าสำหรับคลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วกันครับเจอกันใหม่ตอนหน้าสำหรับตอนนี้ไปแล้วครับผมบ๊ายบาย จ้ะ